พา
นี่เดี๋ยวเราจะเข้า
พาไปแนะนำนี่มีตรงไหนบ้าง
เข้าไปดู นี่ตรงนี้มีที่ลับด้วยนะทุกคน
ไหน
นี่เราเข้ามาตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ย เราไปกัน
หายแล้ว
เฮ้ย พี่วาเป็นนายอำเภออะ
เนาะ
แต่พี่ดาไม่เป็นไร
มันจะไปอยู่ไกล
เดี๋ยวฉันก็ยิงเธอหรอก
ๆอยู่ไกลๆไหนพี่วาอยู่ไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
เนี่ยพี่วาอยู่ข้างหลังเนี่ยพี่วาหัวเห็ด
เนี่ยเหรอผมขาวเนี่ยโอ้ยนี่ไงพี่วา โดนเชือกเลย
อะไรอ่ะเขายังเดินไม่ถึงตัวพี่วาเลยอ่ะ
อืมลุงหนึ่งตายคนแรกเลย
นายอำเภอช่วยใครไม่ได้
ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลับกันนะ
เอาใหม่ ไหนที่รับ
ไม่เอาไม่เอามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ละแต่มันไม่มีใครมันมีหัด
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะทุกคน
โอ
คน
นี่แล้วเราก็จะ
้
หัด
เจอคุณคนนี้แล้วเราก็เปิดดู
อะไรอ่ะไหนอ่ะทำไมเข้าไม่ได้อ่ะต้องทำยังไง
นี่ค่ะนี่ค่ะอ้าว
อ๋อ เอา ชนะแล้ว
เอาเข้าไป
ฆาตกรฆ่าหมดเลย
ยัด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 ลงไป ทำไมไม่ลงไป
ตอนนี้เราเจอที่รับใหม่
เออเราตายอ่ะเราคือในอำเภอนะคะทุกคน
อืมในอำเภออะไรไม่ยอมยิง
ยิงแล้วแต่มันยิงไม่โดนค่ะทุกคน
อ๋อเปิดเปิดเปิดตรงนี้แล้วมีอะไรอ่ะคือเขา แค่นั้นอ่ะ ไม่มีอะไรเหรอ
มันไม่มี
อ๋อ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนจำนะว่าอันนี้คือตัวของพี่วาเอง
อันนี้ก็คือตัวของได
แล้วจะจำได้เหรอมันมี
มีเพื่อนพิมพ์บอกว่าสวัสดีค่ะ
หลายเวอร์ชั่นจังเลย อ๋อหัวเห็ดใช่ไหม
หัวเห็ดค่ะ
เมื่อกี้ก็ตามผิดคน
อันนี้คือหัวเห็ดนะครับแต่ว่าเขาชอบเปลี่ยนตัวมากเลยครับ
อุ้ยฆาตกร
ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าย หนีเร็ว
ดีแล้ว
หนีเร็วป้าเป็นตำรวจใช่ไหม
หนีเร็ว
ไอ้ลุงหนึ่งเป็นตำรวจใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่าฆ่าฉันนะ
นั่งดูกัน
ใคร
ว้า
คนละอากาศเจพี่จะเย
พี่ว่าใจเย็นไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้เป็นตำรวจ
ฉันจะฆ่าเธอ
อย่าฆ่าฉันเลย หนีทันเลย
โอ้ ย
หนีทัน พี่ดาว่าไงพี่ดา
เดี๋ยวเราจะไป
เออ
โอ้ย
เฮ้ยอาโดนยิงเรียบร้อย ตำรวจถือมีดถือมีดวิ่งไงตำรวจเห็น
เขาเปิด
โอ้ยเมื่อกี้เกือบตายเสี่ยวมาก
ปั้ง
ประตูปิดทัน
ดีนะฆ่าไปได้คนหนึ่งอ่ะ พี่วาตุยอ่ะ
อืม
พี่วาไม่รอดอ่ะ
พี่ดาพี่ดาภูมิใจมาก
เดี๋ยวพี่วาจะเลือกด่านนะ
อือหือ
แต่พี่ดาไม่เลือกพี่ดาไม่ค่อยชอบ
นี่ไงมุ่งมุ่งจะฆ่าลุงหนึ่งอย่างเดียวไงไม่ยอมฆ่าคนอื่นก่อน โดนยิงเลย
ปั้ง เอ้คนนี้หกเก่งนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งในน้ำกัน นั่งสมาธิ จะได้สมาธิดีๆหน่อย
ได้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 
นี่นะคะ
ไหน
เราเป็นหัวเห็ดลอยน้ำค่ะ เฮ้ยฆาตกรอีกแล้วนะคะ
โอ้ยทำไมได้เป็นบ่อยจังเลย
ข้าหนานะเราเสร็จอะก็เพิ่ม
ใช่เทรดลงเทรดดาบแล้วตอนนี้
ฉันจะฆ่าเธออันดับ
ไหนอยู่ไหนเนี่ย ไหนอยู่ไหนเนี่ย อันตรายเนี่ย เฮ้ยเขายิงแล้วเขารู้แล้วเหรอ
โอคาเนะเอเซกุ
เขารู้เหรอเขารู้แล้วว่าพี่วาเป็นเหรอ
เขารู้เป็นตำรวจ
ไหนอยู่ไหนมีศพตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วเจอหัวเห็นแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
ทุกคนตอนนี้เราจะไล่ฆ่าลุงเล็กเฮ้ยเราเจอคนที่มีแมว
หนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยโอ้โหเขาฆ่าอีกแล้ว
พอใจคือ
โอ้ยโหดมาก เฮ้ยเขาเข้าไปในห้องลับด้วย ยังโดดอยู่เขายังโดดอยู่ แล้วใครเป็นตำรวจอะ
ฉันเอง
เอ้าไม่ใช่หรอก
นี่ไง
ยิงดิ
ฉันแอบอยู่นะ
เดี๋ยวเขามาตามไล่ฆ่าแล้วตำรวจก็ออกมายิงที่จะไปแอบทำไม นี่ไงโดนตายเลยตำรวจ
ยังไม่ตาย
ยังโบตาย
แน่แน่แน่
ยังโบตายเหรอ
เฮ้ย
อะอะ
เป็นไง
ตำรวจยิงผิดนะคะทุกคน
ตำรวจยิงผิดคนอีกโอ้โหตายแล้ว
ตายแล้วตำรวจเพื่อนบอกโอเคโอเคโอเคอะไรครับเพื่อน
ยังไง มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหนเอ้ยปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่ไม่บอกใครจะไปบอกก็บอกเลย
คือหนูใกล้ๆห้องน้ำอะ
ไอ้ห้องน้ำคือตรงไหนอะ ไหนอะ
เดินไปเรื่อยๆ
ตรงไหนเนี่ยเหรอ
มีคนเก็บไปแล้วเธอ
นี่เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บนี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ยิง ก่อน
I got it you
ยังไม่โดนยังไม่โดนแย่แล้วแย่แล้วยิงเอาเลย ลบเป้ายังไงยิง นี่เลย ย้อนเข้ามา ยิงไม่เป็นอ่ะมันล็อกเป้าไงเนี่ยอ๋อต้องล็อกกดปุ่มนี้ก่อน
ตาย ไหน
ต้องล็อกปุ่มนี้ก่อนใช่ไหมปาไม่เห็นเป้าเลยเมื่อกี้ พี่วาววิ่งเลย
ขีดแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า ฆ่าหมด
เธอฆ่าไม่หมดหรอก
ฆ่าหมดแน่
ฉันจะซ่อนในที่ลับที่เธอยังไม่เคยมา
จริงเหรอ
จริง
เนี่ยที่เนี้ย หนึ่งคน
ฉัน ฉัน
อะไรเป็นตำรวจเหรอ
ไม่
ทำไมเงียบแปลว่าใช่
ฉันยอมไม่เก็บเหรียญก็ได้ฉันออกไปเก็บเหรียญดีกว่า
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋นี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ยทำไมฟันไม่โดนเอ้ยยังไงกัน
เขาจะไส้จะแตก
ทำไมฟันไม่โดน
เธอไปไหนแล้วเนี่ย เน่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  Check it out!
ปามีด
Check it out!
เฮ้ย กระดาวด้วย ดีได้โดนได้โดนได้โอ้โหจุก อุ้ยจุก นี่แน่นี่แน่จุกเหรอ ว้า เฮ้ย ไม่โดนยิงเลย